สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทีมโฆษกตำรวจนครบาลขอข้อมูลเพิ่มเติม ระบุว่าจะเร่งตรวจสอบภาพชายใช้อาวุธปืนอยู่ในกลุ่มตำรวจควบคุมฝูงชนที่ดินแดงระหว่างควบคุมม็อบเดินไล่ตู่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เนื่องจาก YouTube มีการจำกัดการมองเห็นของช่องเรื่องเล่าข่าวเด็ด เพื่อให้ท่านผู้ชมไม่พลาดข่าวสารประจำวัน ทางทีมงานจึงได้สร้างช่องใหม่ ชื่อ insight NEWS ฝากกดติดตามได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ำวันที่ 11 มิถุนายน อุปนายกฝ่ายสิทธิ สมาคมนักข่าว ขบชน.แจ้งความชัดเจน ย้ำต่อให้เป็นอาวุธไม่ถึงแก่ชีวิต แต่ก็ใช้ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ โดยไม่มีใครห้ามปราม 15 มิถุนายน 2565 จากกรณีปรากฏภาพถ่าย พบชายใช้อาวุธปืน ยิงปะปนอยู่ในกลุ่มตำรวจควบคุมฝูงชน ขณะปฏิบัติหน้าที่บริเวณแยกดินแดงที่กลุ่มม็อบเดินไล่ตู่ จัดชุมนุมเดินขบวนเพื่อขับไล่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในช่วงค่ำวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมานั้น วันที่ 15 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวประชาไทย สอบถามไปยังพลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงเอก รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผบชน.และโฆษกบชน.ถึงเหตุดังกล่าว โดยทีมโฆษกของพลตำรวจตรีจิรสันต์ได้ขอข้อมูลเพิ่มเติม และระบุว่าจะเร่งตรวจสอบภาพดังกล่าว ก่อนหน้านั้น ธีรนัย จารุวัฒน์ อุปนายกฝ่ายสิทธิเสรีภาพและการปฏิรูปสื่อ สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเรียกร้องให้กองบัญชาการตำรวจนครบาล บชน.ชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่าบุคคลในภาพเป็นใคร หากเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ การแต่งกายแบบนี้จะสร้างความสับสนหรือไม่ จะแยกได้อย่างไรว่าเป็นเจ้าหน้าที่หากประจำจุดอื่นและมีความจำเป็นอย่างไรที่ต้องแต่งกายนอกเครื่องแบบขณะปฏิบัติหน้าที่เช่นนี้ธีรนัยยังตั้งคำถามด้วยว่าหากไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมถึงสามารถใช้อาวุธต่อให้เป็นอาวุธไม่ถึงแก่ชีวิตต่อหน้าเจ้าหน้าที่ได้โดยไม่มีใครห้ามปรามหวังว่าจะได้เห็นคำชี้แจงในประเด็นดังกล่าวจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลในเร็วๆนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย ฝากกดติดตามช่องใหม่ insight NEWS ได้จากลิงก์ข้างล่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ